สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็นะครับ คนทำอ้อยร้อยเรื่องครับ ก็พาท่านวันนี้มานะครับ พามาชมนะครับ การนะครับแพ็คข้าวสารนะครับ ซึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็นะครับ ได้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทางนะครับฝั่งกรุงเทพพระมหานครนะครับ ได้สั่งข้าวสารมานะครับ จำนวน 2 ตันนะครับ ซึ่งเป็นการนะครับช่วยเหลือชาวนานะครับ อย่างพวกเรานะครับเพื่อนนะครับ วันนี้ก็นะครับพามาชมนะครับ การแพ็คอันนี้ก็จะเป็นนะครับ ในส่วนของข้าวนะครับ สารมะลินะครับ ข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์นะครับ แท้ๆนะครับ เพื่อนครับ อันนี้ก็เป็นนะครับกระบวนการนะครับ การแพ็คนะครับเพื่อนนะครับ อันนี้เราจะใช้นะครับ ถุงสองชั้นนะเพื่อนครับ ก็เพื่อนะครับป้องกันนะครับ การเสียหายนะครับ การเสียหายจากการนะครับขนส่งนะครับเพื่อน เพราะว่าข้าวสารนะครับ มีจำนวนนะครับ <coughs> ปริมาณที่มากครับ 2 ตันนะครับ การขนส่งครับ รถต้องวิ่งนะครับ จากระยะสุรินทร์ไปกรุงเทพนะครับ กทม. ก็ประมาณนะครับ เกือบ 500 กิโลครับเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การแพ็คของก็ต้องนะครับ เอาให้เนียนนะครับ เอาให้กริบนะครับเพื่อนครับ เพราะสินค้ามีโอกาสนะครับ แตกหักหรือชำรุดได้นะครับ นี่ก็นะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ได้นะฮะ โทรมาสั่งนะครับ นะครับ ท่านใดนะครับที่นะฮะสนใจนะครับ ต้องการนะครับ ข้าวสารหอมมะลินะครับ มะลิสุรินทร์แท้ๆนะครับเพื่อนนะครับ อันนี้เราจะนะฮะบรรจุนะครับ แพ็คเป็นถุงละ 5 กิโลนะครับ จำหน่ายที่กิโลกรัมละ 25 บาทครับเพื่อนนะครับ อันนี้จะเป็นนะครับข้าวเกรด A รวมนะครับเพื่อน หรือว่าท่านที่ต้องการนะฮะจะเป็นนะครับในส่วนของเป็นข้าวคัดนะครับ เป็นข้าวคัด คัดแต่รวงครับที่ไม่หักก็นะครับ มีให้บริการนะครับเพื่อน แต่ราคาก็จะนะครับสูงกว่านะครับ เกรด A รวมนะครับเพื่อน ก็จะประมาณกิโลละ 35 บาทนะครับ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นนะครับข้าวที่ส่วนหนึ่งที่ภัตตาคารดังๆนะครับ ในกรุงเทพนะครับ ก็นิยมนะครับมาสั่งที่สุรินทร์บ้านเรานี่แหละครับเพื่อนนะครับ อันนี้นะครับส่วนหนึ่งครับผู้ใหญ่ใจดีฝั่งกรุงเทพนะครับ ได้สั่งนะเอาไปนะครับ บริจาคแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ ผู้ที่กำลังประสบภัยนะครับ ทางโควิดนะฮะตอนนี้นะครับ นะก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ นี่ก็เป็นนะครับส่วนหนึ่งที่เราได้ทำการนะครับ นะฮะ นี่ก็เป็นนะฮะในส่วนของพนักงานที่นะครับแพ็คนะฮะ
เหล่านางฟ้า
อันนี้ก็นะฮะบรรจุนะครับ บรรจุภัณฑ์นะครับ ซึ่งนะครับเรานะฮะ 5 กิโลเนี่ยเราจะนะครับมีการเลยนะครับ ไม่มี 5 เป๊ะๆครับ มีแต่เกินนะเพื่อน เพราะว่า ส่วนหนึ่งนะครับ เรานะครับได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ก็จะเกินนะครับ ทุกกระสอบนะครับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเราก็นะครับ ไม่ใช่นะครับ คนมั่งมีครับ เราก็นะครับ คนยากจนเหมือนกันนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับก็นะครับ ฝากถึงนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านใดที่นะฮะ ต้องการสั่งนะครับ ข้าวสารหอมมะลินะครับ แท้ๆ นะครับ จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับ ก็นะครับ โทรมาเลยครับ เบอร์โทร 061 862 9501 นะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อโยกนะครับ สำหรับเจ้าของคลิปนะครับ หรือเจ้าของ YouTube นะครับ นะครับ หรือท่านนะครับ จะคอมเมนต์มานะฮะ ใต้นะครับ โพสต์คนทำอ้อยร้อยเรื่องก็ได้นะครับ เพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ ขอบคุณครับ